คลิปนี้กูจะมาคุยเรื่อง ผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่แม่งดั้นแบบว่าอยากจะทวงบุญคุณแบบว่ากูเลี้ยงมาเองตั้งแต่เล็กๆแบบว่าของคนอื่นแบบว่านั้นมันไม่เกี่ยวกับกูนะ แล้วก็ทวงบุญคุณแบบว่าสร้างความรู้สึกแบบว่านู่นนี่นั่นทำวอณแล้วก็ ยังไม่หลุดนั่นน่ะนะ กูบอกให้ยุคสมัยเนี้ยเนี่ย เส้นขนกูสามารถช่วยได้แบบให้หลุดแบบว่ามึงไปเย็ดแม่ล้างแบบว่าความจำพันชีวิตความรู้สึกนึกคิดที่แม่งเก่งทั้งหมดแบบว่าฆ่าทิ้งได้ มีเส้นผมกู ช่วยได้ในเรื่องนี้คือมีทางออกเย็ดแม่จำไว้นะ มีทางออก เด็กคนไหนที่ว่ามึงเลี้ยงมาเองอะแบบว่าเลี้ยงมาเองแล้วมึงอยากจะให้แบบว่า อยากจะให้มันแบบว่า เป็นลูกทาสมึงอะ แบบว่าเชื่อฟังเคารพมึงสักหน่อยหนึ่งแบบว่านะให้เห็นหัวมึงแบบว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยใช่หรือเปล่าในกลยุทธ์ที่มึงทำอยู่นะ เส้นผมกูอะกูสามารถให้มึงได้แล้วมึงก็ไปล้างหัวสมองเด็กพวกนั้นที่ว่า ระดับ เป็นผู้ใหญ่ปานกลาง ไม่ใหญ่แก่และก็ไม่แก่สุดแบบว่านะ ทางออกนะแบบว่าถ้ามึงไอ้คนเลี้ยงมันนะแบบว่าอยากจะสะใจแบบว่าสิ่งที่กูเลี้ยงมาเลี้ยงสอนมาจนเล็กๆจนมันไปมีเมียจนมันมีลูกจนมันมีนั่นน่ะเนี่ยเอาเส้นผมของผมเนี่ย ไปล้างความจำพันชีวิตของไอ้ตัวนั้น ล้างได้นะ ช่วยได้มีทางออกในเรื่องนี้ จำไว้ มีทางออกในเรื่องนี้ทำวอณแล้วไม่หลุดก็ยัดมาเนี่ยใช้เส้นขนกูเนี่ยแบบว่าฆ่าความจำพันชีวิตซะเลย รู้เรื่องช่วยได้จำไว้ เส้นขนกูมีเยอะ รู้เรื่องเนี่ย ไปนะ